สบายดีพี่น้อง แม่หมอนนึ่งเห็ดเด้อ นึ่งเห็ดนางฟ้า เดี๋ยวจะไปเอาใบส้มเสียวมาใส่ ต้องใส่ส้มนึ่งเห็ด ควันควัน <laughs> ไฟกระดัง ใบส้มเสียว นี่คือใบส้มเสียว มันส้ม มันส้มแซ่บใบอันนี้เลย มันแซ่บกว่าส้มติ้วอีกนะ แกงใส่เห็ดใส่หยังกะคัก ใบอันนี้นะ หมากมันก็แกะกินในมัน ถ้ามันมีหมากนะ กินในมันก็ผาดผาดในมัน เกิดเอง เบิ่งต้นมังมี่นี่กะ แบ้มากัดอีกแล้ว ต้นมังมี่นี่กะ เอามาปก มาปกนี่แหละ ความส้มมันก็สิอยู่ ซึมเข้าไปนั่น นี่ก็โห้ยเกลือ ใส่เกลือนำ หม้อปิดเมี้ยน ปิดเมี้ยน ของหลานสาวข่อย
สบายดีจ้าป้าลุง เบิดสู่ทุกคนนะจ้า
เลิกโรงเรียนล้างถ้วย ถ้วยก็บ่หลายดอก สามสี่ใบ ให้เพิ่นล้างนี่ นี่แหละ มีหยังมากมายดอกอยู่นำยายนะ มาพี่น้องกินข้าวเด้อ ยามมื้อแลง เฮ็ดของกินสู่นางลุง หลานสาวข่อย ปิ้งไส้กรอกกับปิ้งปลา กะแจ่วมันก็เล่นนั่นแหละ นึ่งเห็ด ผัก ลวกผัก ห่อส้ม มาแซ่บๆ นำกันเด้อจ้า สบายดีเด้อพี่น้อง มากินข้าวนำกันเด้อ
สบายดีจ้าป้าลุง
อาหารลาวลาว อาหารบ้านเฮา มากิน ทอดกินโลดไส้กรอกค่ะ นึ่งเห็ดนางฟ้า สู่หลานกิน ซื้อไส้กรอกให้เพิ่นกิน ปิ้งปลานิลแน่ แซ่บอยู่บ่ห่อส้มยายนี่ ห่อ 5,000 กีบ ห่อ 10 บาท ใหญ่ปานใดนะ หลายแต่ใบบางยม หลายแต่ใบตอง <laughs> มา มาลูกหลาน กินข้าวนำแม่เด้อ เพื่อนมิตรสหาย น้องนุ่งหมดทุกผู้ทุกคน ทั้งไทยทั้งลาวทั้งต่างประเทศ กินข้าวนำกันเด้อ
อืม
หึ จะกินบ่ เอ้า
อืม
กิน อย่าน้องบ่มัก
อืม แซ่บ
แซ่บก็กิน ก็ซื้อลองเบิ่งซื่อๆ สองห่อ ย่านว่ามันบ่แซ่บ ซื้อฮ้านนางเข็ม แล้วซื้อมาขาย
อืม
มันเป็นแล้ว เขาซื้อแต่วานนี่ เมื่อวานนี่เขาห่อมาอีก มันยังบ่เป็น มากินมื้อนี้อยู่แล้วมันจังเป็น
ห่อใหม่ๆ เลย
เอาส่งเขาห่อแล้วเขามาขายหรือได้ มันบ่ได้เป็นน่ะ แล้วก็ซื้อไว้ก็มากินมื้อนี้ กินอ่ะ มักก็กินอ่ะ อันเด้อ แซ่บๆ เด้อ เสียงนกก็แซวๆ อยู่ นกเอี้ยง มานอนอยู่อันน่ะ แล้วคืออยู่ผมม่วงนะ นี่ง่ายไหมพี่ละ
ยัง
กิน กินอะไร อยู่ในที่นี้กิน ซื้อแหนมมา แหนมก็แซ่บ นางกินหมักก็ได้แหนมน่ะ ปิ้งแหนมเนี่ยเพิ่นมักจะได้นางกิน มื้อนี้อากาศบ่ได้หนาว ฮ้อน แซ่บบ่ใส่กรอก 2 4 6 8 8 อัน 20,000 เขาขาย 4 อัน 10 4 อัน 10,000 กีบ 4 อัน 20 บาท ไส้กรอกหวานแซ่บอยู่ เฮ็ดกับเขาซื้อ เขาเฮ็ดเป็นถุง ถุงหนึ่ง 15,000 กีบ นี่มันถุงละโลปะ ถุงละโล สองครึ่งโลน่ะ เขาขายโรงเรียนเนี่ย สนามโรงเรียนจะให้เขาไปขาย คนละ 27 เขาคันสิอุ่นมันก็สิแล้ว เขาใหม่พี่น้อง เลยกินข้าวเย็นเอาไว้อุ่นมื้อเช้า
นั่งขัดสมาธิ
นั่งนั่นแหละ สบาย นั่งสมอบพนังง่าย
ปวดขา
ปวดขา <laughs> เรื่องเข่าปวดขาเลย เข่าทำได้เป็นยังไง
นั่งมันไม่ปวด
เข่าทำได้ให้มันจะปวดแล้วเนาะ แจ่วของเล่นแซ่บ เพิ่นยังก็แซ่บแม่มอนน่ะ แซ่บหมดทุกอย่าง <laughs> บ่มีแบบยังบ่แซ่บ แจ่วปลาแดกก็แซ่บ แจ่วหมากเล่นก็แซ่บ
มีผักแซ่บแล้ว
แซ่บหมด ผู้คนตำแจ่วก็บ่เป็น กินตาปลา แม่มอนมักกินได้ตาปลา แซ่บกินตาปลา อย่ามาวน อย่ามาวน ข้าวสักจอนยังบ่เย็น บ่น้อยจังกิน กินข้าวหลายเลยเดี๋ยวนี้ ตามพระองค์เพิ่น กินหมดบ่เหลือได้เดี๋ยวนี้
ไหน
เบิ่งดูนะ เอาข้าวก็พอ มันมีจอ มีจอเลย จะเบิ่งเนาะ
10 แล้ว
คลิปนี้ก็แม่มอนลาเด้อพี่น้องเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์ ซับสไครบ์ช่องแม่มอน พากินพาเที่ยวเด้อ บ๊ายบาย